สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆ ท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมครับ อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเอ็มดั้มซิ่งอีกเหมือนเดิมครับผม อ้าว มาดูครับ ไอ้หนุ่มเกาหลีกับไอ้หนุ่มจีนครับ ระหว่าง SANY กับฮุนไดครับ พี่กับน้องครับ ขุดสระทำภูเขาครับ จะเวอร์ไปไหนเนี่ย <laughs> ตัวนี้งบ 300,000 ครับ ทำไปทำมา ทีแรกว่าจะได้ครับ ทำมาทำไปลอดพื้นครับ นะครับ ก็สระลูกใหญ่ครับ ลึก 7 เมตรครับ ลึก 7 เมตร กว้าง 40 ยาว 40 ครับ ที่ขุดๆ ได้นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ใช้หัวแยกครับ นู่นแหละครับ คันแยกเขาครับ แล้วก็เปลี่ยนจากหัวแยกมาใส่กุ้งกีครับ โกยช่วยกันครับ นี่ครับ นี่ก็รถเจ้าของที่ครับ ว่าจะย้ายรถคืนนี้แล้วครับ รีบครับ หัวลากก็มาแล้วครับ แต่ยังมาไม่ถึงครับ ไม่รู้จะเสร็จทันหรือเปล่าครับ นี่ครับ พื้นที่ นี่ก็เป็นที่โคกเลยครับ โคก เรามาเคลียร์ริ่ง เป็นป่าต้นจิกครับ เรามาเคลียร์ริ่งออกครับ เคลียร์ริ่งออก พื้นที่ 16 ไร่ครับ นู่นนะครับ ไปข้างหลังนู่นนะครับ แล้วก็มีสระเล็กอีกสี่ลูกครับ ใช้รถแยกเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ครับ นี่ครับ ก็รถมันคันเล็กครับ ว่าจะขึ้นไปดึงหินให้พี่สักหน่อยก็ขึ้นไม่ได้ ดึงไม่ได้ครับ หินก้อนใหญ่จัดครับ ดูครับ ตักทีหลุดทีครับ นี่ครับ อันนั้นทำงานชั่วโมงนะครับ ฮุนได คนขับแมคโครบอกท้อแล้วครับ เอาใจช่วยครับ บอกไม่ไหวแล้วครับ ปวดเนื้อปวดตัวหมดแล้วครับ มีแต่หินครับแมคโครคันนี้เพิ่งได้ปีเดียวแล้วครับ มาเจองานนี้นี่โทรมไปเลยครับ อย่างกับรถใช้มา2 ปี 3 ปีครับหลวมหมดเลย ตอนมาวันแรกนี่ยังฟิตเปี้ยเลยครับปุ้งกงกีหัวเก๋งครับ ตอนนี้เอวก็หลวมครับปุ้งกีก็หลวม หัวเก๋งก็ สั่นแล้วครับกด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 แล้ว สู้กันไปครับ งานก็มียากมีง่ายครับพี่น้อง อ้าว ฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าเล่นอะไรครับ แตะแตะปล่อยปล่อยครับ บอกจะ5 โมงแล้วครับ แตะแตะปล่อยปล่อยแตะแตะปล่อยปล่อยนะ แม่ หินมันก้อนใหญ่ด้วยแหละครับ ไม่รู้จะทำไปยังไง หนุนแท็กนะครับ โยกครับหนุนแท็กแล้ว ถือว่า ใช้ได้นะครับ SANY แน่นอนอยู่ครับ ดูครับ ดูอะ แรงอยู่นะครับ ขนาดถอยหลังนะเนี่ย นี่ครับ แต่ว่าก็สู้พี่แคทเขาไม่ได้หรอกครับ ขุดหินขุดอะไรครับ ขุดดานขุดอะไรก็สู้พี่แคทเขาไม่ได้ครับ แต่ก็พอขุดได้ครับ คล่องตัวดีนะครับ เร็วปื๊ดปื๊ดเลย อย่างว่าแหละครับ รถใหม่ครับ ตัวนี้เครื่องมิตซูเครื่อง4สูบครับ น่าจะ150เครื่องตัวนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ก็อยู่มุมสูงครับ อยู่บนหลังรถ6ล้อเลยครับ อยู่จงอางครับ ดูครับ อีกอึดใจเดียวครับ อากาศก็ร้อนครับ นี่ขนาดแดด 4 โมงเย็นนะครับเนี่ย อ้าว ไอ้ตัวเล็กไม่ทำอะไรแล้วครับ นิ่งแล้วครับ ทำไปนึกไปครับ ไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวตักเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตักเดี๋ยวหยุดครับ <laughs> โอ้ย
แท็กเตอร์ตั้งไหนก็เอาเดี๋ยวผมเปิด
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ